นะครับว่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนะครับโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเช่น ขึ้นศาลยังไงออกมายิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> ขึ้นศาลยังไงออกมายิ้มแย้มแจ่มใสก็เป็นการทำให้เห็นว่า มันจะมาประมาณว่าอะไรนะ เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งเนี่ยเหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งก็คืออารมณ์แจ่มใส เบิกบานหัวใจยิ้มเป้ยๆ <laughs> ยิ้มเป้ยๆกันยังว่านะฮะเป็นภาษาเขียนในทำนองภาษาอีสานนะครับเพราะว่า เป็นภาพที่ป้าแตน กำลังยิ้มเต็มที่เลยนะครับ ซึ่ง การนั่งนานๆก็เครียดแล้วนะนั่งนานๆก็เมื่อยนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสแน่นอนครับ การรู้การอะไรมาแล้ว มันอยากจะพูดเต็มที่นะครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดนะครับแล้วก็ คำสั่งศาลนะครับไม่ให้ณขนาดนี้นะฮะยังไม่ชัดเจนก็ ไม่ให้นำคำต่างๆอยู่ภายในนะครับ อาจจะเป็นผลดีผลร้ายผลเสียนะครับ เขาก็ไม่ให้นำมาพูด นะครับ ส่วนทนายเขาจะมีทักษะ ในการที่จะพูดเพื่ออะไร พูดเพื่อ ให้ พูดเพื่อให้ ทุกคนที่กำลังรออยู่ จะได้ฟังในมุมที่มันไม่ได้ทำความเสียหาย ในขณะที่กำลังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกแต่ละฝ่ายก็คิดว่าฝ่ายตนถูก นะครับหรือฝ่ายตนเนี่ยจะ ได้เปรียบ ในมุมมองต่างๆนะครับมันก็จะมีการ ประเมินกันอย่างนี้นะฮะ ทั้งสองฝ่ายนะมันจะมีฝ่ายหนึ่งถูกฝ่ายหนึ่งผิดอันนี้พูดชัดเจนนะครับ คนที่จะพยายามบิดเบือนหรือทำในสิ่งที่ผิด คุณธรรมจริยธรรมก็คือคนชั่ว ตอนนี้เราไม่รู้ว่า ฝ่ายไหน กำลังพูดความจริง แต่ช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้เป็นฝ่ายโจทก์นะครับดังนั้นฝ่ายโจทก์ก็เป็นเพียงคนพูดฝ่ายโจทก์เป็นคนนำเสนอฝ่ายโจทก์เป็นการนำอ้างอิงหลักฐาน ส่วนฝ่ายจำเลยก็อย่างที่ทราบครับก็คือฟังนะครับมีมุมใดที่ต้องเสริมมีมุมไหนที่ต้องซักมีมุมไหนที่ต้องสอบถามนะครับ จนเป็นที่น่าพอใจทั้งสองฝ่ายเป็นที่น่าพอใจทั้งสองฝ่าย นะครับก็คือทีมทนายนะครับอัยการเป็นทนายฝ่ายโจทก์ ทีมทนายลุงพลเป็นทนายฝ่ายจำเลย ผมเคยพูดเมื่อวานว่า ทำไม คนที่จะใส่ร้ายคนเนี่ยโดยมากเนี่ย นะฮะ มันใส่ร้ายคนโดยมากคือกล่าวหา ในคดีที่ร้ายแรงแบบนี้คนกล่าวหา คนที่จะบอกว่าใครเป็นคนทำเนี่ย คนนั้น โดยมากก็คือจะใช้อัยการเพราะอัยการเป็นทนายแผ่นดิน นะครับแต่คนที่ถูกกล่าวหานี่ซวยหน่อยคุณจะต้องหาเงินจ้างทนายเพื่อมาแก้ต่างให้ หาเงินจ้างทนายเพื่อมาแก้ต่างให้แก้ต่างเองก็ไม่ได้เพราะว่าระบบมันเขียนไว้อย่างนั้น นะครับต้องมีทนายผู้ที่มีวิชาชีพนะครับมีสันทัดมีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องข้อกฎหมายนะครับ ดังนั้น ในส่วนนี้นะครับ คนจนจึงไม่มีทางสู้เพราะว่าไม่มีเงินไปจ้างทนาย นะครับ เขาก็จะมุมมองของการฝ่ายสูญเสีย นะครับฝ่ายสูญเสียนะครับก็จะกลายเป็น ยกเว้นว่ามีทนายร่วมนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับว่าทนายร่วมนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ที่มาเป็นโจทก์ร่วมก็คือคุณธนะขออนุญาตเอ่ยชื่อเดิมนะครับที่ท่านออกไปแล้วนะครับ ก็แสดงว่าโจทก์ร่วมเนี่ยก็คืออยู่ที่ผู้เสียหายในขณะเรื่องนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหายนะครับเขาจะจ้างใครเป็นคน ประสานงานหรือเป็นคนติดตามเรื่องนี้ นะครับ โดยมาก เพราะว่า มีทนายทำให้เรารู้ว่าคนที่ทำแบบนี้ไม่จำเป็นต้องจบกฎหมายก็ได้ นะครับนะฮะ นั่นคือลักษณะของการต่อสู้นะครับ ทำไมคนจนๆจึงต้องหาทนายเอง เพราะว่าคนกล่าวหา คนจะกล่าวหาใครในการทำผิดเขาไม่กล่าวหาคนรวย เขาต้องประเมินตัวเองว่าไอ้คนนั้นรวยเว้ยอย่าไปเล่นมันเว้ย ถ้าไม่มีหลักฐานจริงอย่าไปเล่นมันแล้วมึงกูซวยนะครับ นี่คือสังคมไทยนะฮะสังคมไทย ดังนั้นถ้าลุงพลไม่มีเงินจ้างทนายลุงพลก็ติดคุก จะต่อสู้ยังไงก็ แก้ต่างให้ตัวเองไม่ได้ พูดแล้วไม่มีใครเชื่อนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า นะครับ จะต้อง ถูกอะไรนะเขาเรียกว่า มาถูกกล่อมให้เขาเรียกว่า สารภาพ หนักจะกลายเป็นเบาเป็นคำ ทุกครั้งที่คนจนถูกดำเนินคดี ดังนั้น คนจนจะได้ยินคำนี้ว่า ยอมรับสารภาพเถอะ ติดคุกไม่นานหรอก ติดคุกไม่นานก็ได้หนักจะกลายเป็นเบาติดคุกไม่นาน นะครับถ้าคนเราไม่มีทางเลือกแล้วนะ เพราะว่า ถ้าไม่รับสารภาพต่อให้ไม่ได้ทำผิดก็รับสารภาพเพราะว่า ถ้าไม่รับสารภาพก็คือต้องเป็นไปตามกระบวนการ คุณต้องมีทนายจ้างทนายแต่งตั้งทนายเอาเงินที่ไหนไปจ้างเขา จะมีกินก็ยังแย่แล้ว ดังนั้นมันง่ายสุดคือ ของคนที่ไม่มีทางเลือกก็คือติดคุก ติดคุก นะครับ ดังนั้นคนจนก็เหมาะในการใส่ร้ายป้ายสี ยกเว้นลุงพลครั้งนี้คนนี้ ความ มั่นใจและก็ความไม่ก้มหัวให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มีพลังแรงมากของลุงพลนะครับ เย่อหยิ่งต่อสิ่งผิดกฎหมาย ทนงต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นี่คือนิยามของลุงพล เย่อหยิ่งต่อสิ่งผิดกฎหมาย นะครับแล้วก็ มีศักดิ์ศรีเพียงพอนะครับ ทนงตนเพียงพอ ไม่ก้มหัวให้กับสิ่ง ไม่ถูกต้อง ลุงพลจึงยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ส่วน ทุกคนที่เห็นลุงพลยืนหยัดไม่ก้มหัวให้ใครแม้แต่ไม่รู้ด้วยอนาคตตัวเองจะเป็นยังไง นะครับ นั่นคือนิยามของลุงพลนะครับอย่างที่ช่วงเย็นน่ะมีคนบอกอาจารย์ว่าคุณจำชื่อไม่ได้แล้ว คุณธวัชชัยป่ะ บอกว่าเขาเป็นระดับ เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรืออะไรทำนองนี้นะครับ เขาเจอปัญหาย่ำแย่มากมายนะฮะแต่ว่าเขา ดูแบบอย่างลุงพลเขาบอกว่าขนาดลุงพลยังสู้ยังทนได้ ทำไมเขาจะทนไม่ได้ทำไมเขาจะสู้ไม่ได้ นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีต่อไปนะครับขอบคุณมากครับนะฮะ281ท่านนะครับ390ไลค์นะครับ การยิ้มเป้ยๆนะลงมาแล้วก็คือแสดงว่ามีการซักจนครบในวันนี้ศาลไม่ให้เลื่อนศาลไม่ให้เลื่อนนะครับ เพราะว่าต้องควบคุมนะฮะให้ ฝ่ายโจทก์กับฝ่ายจำเลยเนี่ยจบอยู่ในเวลาที่กำหนดไว้มิฉะนั้นมันจะไปกระทบ เรื่องอื่นๆเนาะนะครับ ดังนั้นวันนี้ ทั้งวันเลยนะครับทั้งวันเลย นะครับก็เป็นไปตามที่ทนายได้พูดไว้ว่าศาลเมตตานะครับว่าซักไปให้เต็มที่นะครับจบตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับจบเวลาใดก็เวลานั้นนะครับ ก็อย่างที่ทราบว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นวัน การแถลง แต่ไม่แน่นะเราก็ไม่รู้นะลองติดตามว่า มันจะมีการแถลงไหมแต่ว่ามันเมื่อยอ่ะ นะครับดังนั้นยกไปเป็นพรุ่งนี้ก็ได้เนาะนะครับนะฮะเราก็จะได้ฟัง ได้ฟัง รายการ หรือสถานการณ์นะครับ ไม่สามารถพูดถึงว่า อะไรมันเกิดขึ้นในศาลได้อันนั้นพูดไม่ได้นะครับก็จะวิเคราะห์เช่น มีการสืบไปแล้วกี่ปาก มี การเตรียมตัวอย่างไรไปยังไงนะครับแบบนี้นะ พูดทำนองนี้นะครับ ดังนั้นเห็นป้าแตนเนี่ย ป้าแตนนะ จะถูกนะครับใส่ ไปถ่ายแล้วก็พยายามถามพยายามถามทั่วไป ว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรครับ ป้าแตนก็ยิ้มยิ้มอย่างที่เห็นนะครับยิ้มยังมีความสุขหิวข้าวหิวข้าวนะครับนะแบบนี้นะ ส่วนอื่นๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่ว่าจะทีมทนายนะครับ ก็ลุงพลนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับลุงพลก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรยิ้มแย้มแจ่มใสอาจจะเหนื่อยทุกคนต้องเหนื่อยแน่นะครับทุกคนต้องเหนื่อยแน่นะครับ ยิ้มเปื่อยๆนะครับนะฮะนี่คือเครื่องบ่งชี้ว่าพวกเราเนี่ยนะ พยายามจะอ่านภาษากายภาษาเงียบนะครับว่า มีความ มีอาการอย่างไรนะครับ ดังนั้นทุกคนก็โล่งอกโล่งใจนะครับเพราะว่ายูทูบเบอร์สายในเขียนกันเต็มเลยนะครับว่าโอ้โหนะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรับรองว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะทุกคนก็จะเครียดนะฮะแสดงว่าทุกคนก็เอาใจช่วยนะครับหรือก็ เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดนะครับในการอยู่ อ๋อ โอเคนะฮะ ตอนนี้นะครับก็ มีการไม่ได้แถลงเนาะไม่ได้แถลงแต่ว่า มีการไลฟ์นะครับมีการไลฟ์นะครับ สนุกสนานพรุ่งนี้ก็ฟังนะครับมีการไลฟ์เพราะว่าต้องพักผ่อนเนาะทีมทนายก็ต้องพักผ่อนนะครับนะฮะ พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับ ลงจากศาลพี่เหน่งพูดอะไร ทนายชรอพูดถึง FC ยังไงนะครับก็ทุกท่านก็เป็นการทำวิดีโอนะฮะเป็นทำวิดีโอเป็นหลักนะครับนะฮะเพื่อมีการกลั่นกรองเพื่อกลั่นกรองนะครับ ช่วงนี้นะครับทุกคนก็ให้ความ สำคัญเนาะนะครับมีการกลั่นกรอง ข้อมูลบางอย่างเพราะว่า มันล่อแหลมนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาจับประเด็นอยู่จับตาอยู่นะฮะดังนั้นทุกคนก็ทำดีมากนะครับทำดีมากนะครับ ความสดชื่น เห็นไหมภาพต่างๆนะยิ้มแย้มแจ่มใส นะในมุมมองของ เป็นที่เดียวในโลกครับจำเลย ฮะยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายจำเลยยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับนะฮะ ก็คงอยากพูดความจริงเต็มที่นะ <laughs> ก็คงอยากพูดความจริงเต็มที่นะครับนะยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้นะครับมันทำให้ หัวใจของ FC พอตอเนี่ยมัน เขาเรียกว่า มันพองโตนะครับ ดังนั้น ในวันนี้นะครับเราก็พูดโดยมากแล้วก็พูดเรื่อง ส่วนผมเองเนี่ยจะพูด ข้อความเก่าๆข้อความเก่าๆจะพูดมุมใดนะไม่ว่าจะเป็นฟังยูทูบเบอร์ท่านใดเนี่ย เวลาพูดเนี่ยมันจะตรง มันจะเหมือนกัน ส่วนฝั่งตรงข้ามก็ไปมาเลอะเทอะไปมาเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับดังนั้นเรื่องนี้นะครับ ด้วยรูปแบบของการต่อสู้นะครับ3 วัน อันนี้รอฟังนะครับผมพูดนานแล้วนะว่ามันจะคึกคักอีกครั้งเมื่อวันที่1 มิถุนายนดังนั้นมันคึกคักมาตลอดเลย ดังนั้นผมจะย้ำอีกทีนะครับจะคึกคักมากอีกครั้งหนึ่งก็คือ ทีมทนายฝ่ายจำเลยขึ้นนะครับแล้วก็เบิกนะครับผมว่าคึกคักมากนะครับ มีใครบางคนนะบอกว่าคือมึงไม่ต้องมาเกี่ยวเขาหรอก แต่ว่ามันต้องขายคอนเทนต์นะครับมันต้องมาเกาะแกะลุงพลเกาะแกะ ทนายลุงพลทำมาหากิน นะครับเช่นมาบอกว่าโอ้โหพยานฝ่ายจำเลยเนี่ย มีพยานมากก็ไม่ดี <laughs> ใครก็ได้ครับใครก็ได้พูดเนี่ยผมไม่ว่าครับแต่ใครก็ได้ที่ เคย ทำอะไรแล้วแพ้เนี่ยพาลุงพลแพ้มาตลอดเนี่ยอย่า หยุดก็หยุดเถอะยุติก็ยุติเถอะอย่ามาพล่าม อย่ามาพล่าม สำเนียกตัวเองบ้าง สำเนียกตัวเองบ้างนะครับใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ นะ ปล่อยเขาเถอะครับมึงอย่ามาเกี่ยวข้องเลย นะไปทำอะไรก็ไป อย่ามาเกี่ยวข้องกับเขา มึงยิ่งเกลียดยิ่งใกล้ยิ่งใกล้ยิ่งเกลียด นะครับ มาพูดเรื่องคดีมาพูดเรื่องว่าทำอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีมาพูดเรื่องจะแพ้จะแพ้ <laughs> ไม่ได้ดูตัวเองเลย ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาบ้าง มีเงาหัวไหม นะครับ คืออย่ามายุ่งกับคดีนี้เลยครับอย่ามายุ่งกับคดีนี้เลยไปเถอะ ไปทำอะไรก็ไป มาสร้างประเด็นมาอะไรเยอะแยะไปด่าเด็กด่าอะไรว่าไปเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะ นะครับ ตลกเกินไป อย่ามาเกี่ยวคดีอื่นเขาเลยอย่ามาเกี่ยวคดีอื่นเขาเลยเขามีทีมทนายของเขาอย่ามาเกี่ยว อย่ามาพร่ำ อย่ามาพร่ำ มันคนละแนวมันคนละ อันนี้อยู่แล้วนะครับมันคนละ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ไม่รู้จะพูดยังไงหยุดเถอะ <laughs> มาพูดเรื่องแพ้ชนะโอ้โห มาพูดว่าลุงพลจะแพ้จะแพ้ มึงอยากให้ลุงพลชนะบ้างเถอะ ต่อสู้มาที่ผ่านมามันก็แพ้ราบคาบอยู่แล้วให้ลุงพลชนะบ้างเถอะโชคดีเป็นของลุงพลครับที่แพ้มาเนี่ยศาลเมตตาลุงพล ศาลเมตตาลุงพล คดีน้องผลไม้ลุงพล ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ส่วนคดีอื่นๆมีคนให้ลุงพล รับสารภาพหมดเลย มันต่างกันตรงนี้ คดีอื่นๆผมไม่รู้นะลุงพล ต้องไปรับสารภาพจะงงว่ากูจะรับสารภาพทำไมเนี่ย ต้องการต่อสู้แบบคดีน้องผลไม้เนี่ยต้องการต่อสู้ ไม่ใช่ให้ไปรับสารภาพ รับก็ผิดสินะครับรับก็ผิด นะฮะ ดังนั้น คดีน้องผลไม้นี่ลุงพลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาลุงพลมีศักดิ์และสิทธิ์ในการต่อสู้ลุงพลมีทีมทนายดีลุงพลมีเนื้อหาที่ปรากฏ ตั้งแต่ปฐมเหตุ ชัดเจน นะครับ ผมให้กำลังใจทีมทนายและก็ ทีมทนายลุงพลนะครับว่า จะนำ4วันเนี่ยพยานใน4วันเนี่ย มาเบิก นะครับ พยานใน4วันมาเบิก นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ผมว่าต้องมีส่วนทำให้ฝ่ายนู้นต้องเครียดนะ ฝ่ายนู้นต้องเครียด นะครับ เขาจะใช้ทนายเขาจะใช้พยานเท่าไหร่พยานยังไง อย่ามาเสือกเขาเลย อย่ามาเผือกเลยเขาจะ คือทีมเขาดีอยู่แล้วเนี่ยทีมทนายลุงพลดีอยู่แล้วครับ อย่ามาเผือก อย่ามาเผือก อย่ามาทำเป็นแนะนำอย่าทำเป็นคนรู้มาแนะนำเขาทุย ขออภัย <laughs> ตลกอ่ะผมมองตรงนี้ผมตลกนะ ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย จะมาแนะนำเขาโอ้ยท่านพยานเยอะโอ้ยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> ทำไมมันหลุดโลกขนาดนี้วะ อย่ามาเผื่อเขาเลยเขามีทีมทนายดี <laughs> ทีมทนายเขาดีมากๆมีคุณธรรมสูงด้วย อย่าสะเอะ จะมายก หรือจะมาพูดเพื่อให้เห็นว่าตัวเองเก่งแนะนำสั่งสอนคนอื่น อย่าเลย นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะกับคนคนนี้นะ โอ้ อย่าร้อนตัวนะ